ทีมที่ สามสิบหก ที เค สองสี่ สามหก นะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ครับ
ขอสวัสดีคณะกรรมการสวัสดีครับ พวกเรานะครับเป็นกลุ่ม ที เค สองสี่ สามหก นะครับ พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคโนโลยี ไอ อาร์ พี ซี ที นะครับ โดยวันนี้นะครับพวกผมนะครับ จะมานำเสนอนะครับ เครื่องนะครับ ล้างอุปกรณ์ และจัดเก็บเครื่องแก้ว ในงานเคมีด้วยระบบ IoT นะครับ ซึ่งทางหน่วยงานห้องปฏิบัติการทางเคมีนะครับ ของบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนนะครับ ได้มีการใช้เครื่องแก้วนะครับ ในการตรวจสอบคุณภาพของปิโตรเลียมนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทางหน่วยงานนะครับ ได้นำอ่าเครื่องแก้วนะครับ ไปใช้การตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีการล้างนะครับ โดยบริษัทนะครับ จะใช้ระบบการล้างเป็นรูปแบบเก่านะครับ ซึ่งรูปแบบเดิมนะครับของเขานะครับ จะใช้เป็นเครื่องล้างนะครับ รูปแบบในการล้างนะครับ ก็จะใช้เป็นอ่าระบบเก่า ซึ่งระบบเก่านะครับ จะประสบปัญหาเรื่องต้องใช้บุคลากรในการช่วยที่จะให้เครื่องนะครับอ่าสำเร็จขั้นตอนในการล้างนะครับ แล้วก็มีความล่าช้านะครับ และก็ความแม่นยำค่อนข้างต่ำนะครับ ซึ่งทางพวกผมเองนะครับ ได้มองเห็นปัญหาจุดนี้ครับ จึงนำอ่าปัญหานะครับ ไปคิดวิเคราะห์แก้ไขนะครับ เพื่อให้ได้แบบระบบที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งทางผมนะครับได้ออกแบบระบบนะครับ จากระบบเก่านะครับ ให้แบบมีความระบบอัตโนมัตินะครับ และใช้ระบบ ไอ โอ ที เข้าร่วมด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ ในการทำงานที่ดีขึ้นนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีหลักๆด้วยกัน สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการตรวจสอบนะครับ ขั้นตอนที่ สอง คือขั้นตอนล้างและขัดนะครับ ขั้นตอนที่ สาม ก็คือขั้นตอนการอบการทำให้แห้งนะครับ ไล่ความชื้น และขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบคุณภาพนะครับผม
ส่วนอันนี้จะเป็นผังระบบ Automation นะครับ ที่ผมจะใช้ IoT เนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อให้ทราบผลนะครับ เช่นออย่างขั้นตอนแรกจะเป็นการนำแก้วเข้าเครื่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการฉีดน้ำยา ฉีดน้ำสะอาด แล้วก็อบไล่ความชื้น สุดท้ายก็จะเป็นการตรวจสอบความสะอาดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สะอาดนี้ก็จะส่งกลับไปที่ขั้นตอนเดิม ขั้นตอนแรกก็คือนำไปล้างใหม่หมดเลยครับ ถ้าสะอาดเราก็นำไปจัดเก็บ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะเอา IoT เข้ามาเนี่ยก็คือว่าผมอยากรู้ว่าจำนวนภาชนะเนี่ยมีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าจะต้องใช้ user ช่วยก่อน เพราะว่าในปัจจุบันยังไม่มีเซ็นเซอร์ตัวไหนที่สามารถนับจำนวนได้แบบแน่นอนครับผม แล้วก็ อย่างขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะต้องการรู้ จำนวนภาชนะ แล้วก็บันทึกข้อมูลลง Database นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ สอง กับ สามเนี่ยการฉีดน้ำยากับฉีดน้ำสะอาดนะครับ ก็อยากรู้ ระดับน้ำยา แรงดันของน้ำแล้วก็ระยะเวลาในการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบครับ แล้วก็ค่ากรดด่าง ครับผม แล้วก็การอบไล่ความชื้นนะครับ ก็อยากรู้ เรื่องของอุณหภูมิ ความชื้น แล้วก็เวลาในการอบนะครับ ส่วน ขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนในการตรวจสอบก็ยังต้องใช้ User ช่วยอยู่ดีครับ เพราะว่า ต้องบันทึกข้อมูลลงว่า มีส่วนที่สะอาดเท่าไหร่ไม่สะอาดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับที่ใช้ในเครื่องล้างนะครับ ตัวแรกนะครับ การนับจำนวนนะครับ เราจะใช้ สวิตช์ปุ่มกดนะครับ ในการนับจำนวนครับ อันดับที่สองนะครับ วัดระดับน้ำยา และน้ำยาล้างในเคมีครับ เราใช้ Liquid Level Sensor นะครับ เป็นตัว ครับ ส่วนตัววัดแรง แรงดันของน้ำนะครับ เราใช้ Water Pressure Sensor นะครับ เป็นตัววัดแรงดัน แล้วก็เก็บค่าอุณหภูมินะครับ เราจะใช้ตัว Thermocouple นะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมิ ค่ากรดค่าด่างครับของสารเคมีเราใช้ค่า pH Sensor Module นะครับ ส่วนตรวจจับความสะอาดครับ เราจะใช้มนุษย์ในการตรวจสอบนะครับ ระยะเวลาในการทำงานครับ เราจะใช้ อ้างอิงจากตัว พี แอล ซี ครับ ข้อมูลเซ็นเซอร์ที่กล่าวมาทั้งหมดครับ จะส่งไปยังตัว พี แอล ซี นะครับ ตัว พี แอล ซี จะจ่ายไปยัง IoT Gateway ครับ แล้วก็จ่ายไปยัง จอ เอช เอ็ม ไอ ครับ
จากนั้นนะครับเราจะนำค่าที่ได้จากเซนเซอร์นะครับ เข้า พี แอล ซี นะครับ ส่งไปที่ Raspberry Pi นะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะตั้ง ลงซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Node-RED นะครับ เป็น Gateway นะครับ แล้วก็ใช้ผ่าน ระบบ Ethernet นะครับ ต่อเข้าไปยังจอ เอช เอ็ม ไอ นะครับ เพื่อแสดงค่าต่างๆครับ ส่วนค่า เอช เอ็ม ไอ เป็นส่วนในการ control ทั้งหมดนะครับ ในกระบวนการ เช่นกด เริ่มหยุดการทำงาน เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ ความชื้น แรงดันของน้ำนะครับ จากนั้นเราจะส่งค่าไปเก็บที่ Database นะครับ
อืม
แล้วใช้ Grafana ดึงข้อมูลแสดงสถานะทั้งหมดครับ
อืม
ส่วน เซ็นเซอร์ แสดง การสีแดงนะครับ เป็นเซ็นเซอร์เตือนนะครับ แบบว่า Push buzzer นะครับ เมื่อได้ค่าต่ำหรือว่าเกินกว่าที่กำหนดนะครับ ก็จะแสดงสถานะและส่งเสียงออกมาให้ผู้ใช้งานนะครับ
อืม
ก็ตามที่ผมได้อ่าได้พูดคุยกับสถานประกอบการนะครับ ก็คือเราได้มองเห็นปัญหา แล้วก็อยากจะพัฒนาระบบเก่านะครับ ให้มันทันสมัยขึ้นโดย
อืม
อ่านำเทคโนโลยี IoT เนี่ย
อืม
เข้ามาประยุกต์กับระบบ Automation นะครับ จากเดิมให้มีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มมาตรฐานและคุณภาพในกระบวนการนะครับ จัดการล้างเครื่องแก้วให้กับบุคลากรแล้วก็ผู้ใช้ประโยชน์ให้สูงที่สุดครับ
อืม
ในการที่จะนำไปต่อยอด แล้วก็ขยายผลให้เกิดประโยชน์ต่อบริษัท แล้วก็กลุ่มของหน่วยงานต่อไปครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับเชิญกรรมการครับ
โอเคครับอ่าระบบที่น้องเพิ่มเข้าไปนี้ มีส่วนไหนที่ต้องไปติดเพิ่มบ้างครับ หรือว่าใช้จากระบบเก่าได้เลย
ระบบเก่าเป็นแค่ระบบล้างเฉยไม่มี IoT ครับ เราติด IoT เข้าไปในตัว
อืม
อ่า
ใหม่
ใช่ใช่ตัวที่ติดเข้าไปมีตัวไหนบ้างครับหรือว่ามีตัวไหนที่ใช้จากของเก่าบ้างแล้วเราตัวที่เราติดเพิ่มไปคือตัวไหนบ้างครับ
สิ่งที่เราทำเพิ่มจากอุปกรณ์เก่าเราใส่ใส่เข้าไปอะไรบ้าง
อ่าใช่ใช่
อ๋อ เราจะติดเซ็นเซอร์แต่ละจุดนะครับ เพื่อแสดงการทำงานของเครื่องนะครับว่า
เซนเซอร์ที่เพิ่มไปคืออะไรบ้างครับแจ้งนิดนึงอืมอืม
มีไหม
ของเก่าไม่มี พี แอล ซี ครับ
อ๋อ
อืม
ของเก่าเป็นแค่เครื่องล้างเฉยๆครับ
อืม
เป็นแบบ เป็น manual ระบบ manual ครับ
อื ม
อืมก็คือเครื่องเก่าใช้คนทำหมดเลยทั้งขั้นทุกขั้นตอน
ใช่ครับ
ระบบใหม่ที่เราไปก็เลยเอา พี แอล ซี เข้าไปหนึ่งตัว
อืม
แล้วก็ติดเซ็นเซอร์เพิ่มจับแต่ละจุด
ครับ
อือฮึโอเคแล้วมี control กลับไปด้วยไหมครับหรือว่าแค่ monitoring เฉย
เดี๋ยวจะไปศึกษาเพิ่มตัวนี้ยังไม่
ๆโอเคโอเคเดี๋ยวจดจดไว้แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มในใน proposal ก็ได้เนาะ
ขอถามนิดนึงครับในฐานะเป็นนักวิทย์เนาะเอ่อเมื่อกี้น้องบอกว่าเวลา run process เสร็จปุ๊บเช็คปุ๊บเอาอุปกรณ์ไม่สะอาดก็ต้องไปล้างใหม่เครื่องเครื่องไม่ automate ใช่ไหมครับไม่คือเราใช้คนในการตรวจสอบสุดท้ายว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรวจสอบคำถามทำไมไม่เราไม่ใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจวัดความสะอาดนะพวก light sensor อะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินนะ
อ๋อพูดพูดพูดออกไมค์นิดนึง
ค่ะออกไมค์หน่อยครับ
พูดออกไมค์นิด
อ่าจริงๆแล้วก็คิดไว้ครับคิดไว้เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นการพัฒนาขั้นต่อไปครับ
อืม
ครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมยังคิดว่าคนยังยังตรวจเช็คได้ได้ดีกว่าพวกเซ็นเซอร์นะครับเรื่องความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม เรามั่นใจความสะอาดจากเครื่องมากน้อยขนาดไหนครับถ้าโทษที
ก็ระดับหนึ่งครับ
ระดับหนึ่ง
ครับครับมันต้องดีกว่าของเก่าอยู่แล้วครับ
มีมีเพิ่มเติมไหมครับ
ย้อนกลับไป Data ที่เก็บทั้งหมด
อืม
จริงๆอ่ะเนี่ยเราเก็บ Data ทั้งหมดเนี่ยไปเพื่ออะไร
โอ้
ตอบให้ภูมิใจหน่อยดิ
อืม
เซนเซอร์ทั้งหมดครับที่เรานี่
เราเก็บไปเพื่อ
อืม
เกี่ยวเพื่อแสดงค่าให้เราได้รู้ว่า ยังไงวะ มีแบบบันบันทึกข้อมูลใน process ครับว่า
อืม
ครับเอ่อบอกว่า ตอนเนี้ยครับปัจจุบันที่สถานประกอบการเนี่ยเขาต้องเป็นระบบที่ใช้งานแบบ manual แล้วก็ใช้คนในแต่ละขั้นตอนอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ปัจจุบันนี้เขาใช้บุคลากรแล้วก็เวลาในขั้นตอนตรงนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
สี่สิบนาทีครับที่ทราบ
สี่สิบนาทีต่อครั้ง
ได้ที่ ครับ
ต่อหนึ่งรอบใช่ไหมครับใช้คนกี่คนครับ
ใช่ครับ
คนเดียวแล้วก็สี่สิบนาทีใช่ไหมครับแปลว่า ถ้ามีเครื่องนี้ขึ้นมาก็จะลดเวลาตรงนี้ไปได้แล้วก็เป็นคนคนนี้ก็จะสามารถไปทำตำแหน่งหน้าที่อื่นได้หมดเลย
ใช่ครับ
โอเค ได้ครับก็ฝากทำข้อมูลตรงนี้เปรียบเทียบมาให้ด้วย นะครับว่าเออหลังจากนั้นมัน
ได้ครับ
ทำได้ แล้วลดไปได้จริงอย่างที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็อาจจะลองดูว่าในตัวเนี้ยครับถ้าเราพัฒนาขึ้นมาแล้วอ่ะมันจะมีเรื่องของความสะอาดแล้วก็ไม่สะอาดเนาะ
อืม
คุณอาจจะต้องมีในเรื่องของ ตัวชี้วัดนิดนึงว่าการที่คุณจะบอกว่าเครื่องเนี่ยมันสำเร็จอ่ะคือคุณลดคนลดเวลาได้แล้ว
อืม
เรื่องของความสะอาดหรือว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นเป้าหมายจริงๆของเครื่องเนี่ย
อืม อืม
มันทำได้ แบบตอบโจทย์ของเขาด้วยคือสะออกมาแล้วมันสะอาดไม่ต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรเงี้ยครับเราอาจจะต้องไปดูค่าตรงนั้นซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของตัวชิ้นงานของเราด้วย ครับ
ครับ
ขอขอเสนอแนะนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันเป็นห้องแลบทางเคมีซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยก็จะมี มีพวก flask test tube แล้วก็พวกบีเกอร์เป็นซับเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ย มันค่อนข้าง sensitive กับสารเคมีที่จะเอามามาทำการทดลอง พี เอช sensor ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเพราะว่าพอล้างน้ำแล้วว่า พี เอช ถ้ามันคงที่ที่เจ็ดได้แปลว่า เอ่อ พี เอช ของภาชนะมันยังอยู่ในในความพอใจของเราแต่ความสะอาดเนี่ยเราต้องต้อง ขอย้ำว่าถ้ามีเซ็นเซอร์ไหนเช็คความสะอาดได้อะมันก็ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะดีครับ ลองไปดูว่าเราล้างพวก flask พวก test tube แล้วก็พวกบีกเกอร์อะมากน้อยขนาดไหนใช้ใช้อะไรมากกว่ากัน แล้วก็ลองเอาเอาตัวอย่างภาชนะที่ใช้ในการล้างนั้นน่ะเป็นตัวทดลองนะครับ เพราะว่ามันมันโครงสร้างลักษณะมันแตกต่างกันอยู่ อืม
ค่ะ
ได้ครับ
วะอ่าขอเสริมนิดนึงวันนี้มีพี่นะเป็นที่จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ จากสถานประกอบการมาด้วย ไอ อาร์ พี ซี เดี๋ยวขออนุญาต อ่าให้กำลังใจน้องๆ หรือว่าอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้เราได้ทราบเนาะ
ประมาณอื ม
ครับก็ผมเป็นตัวแทนของสถานประกอบการนะครับก็เป็น นักเคมีที่อยู่ในห้องปฏิบัติการก็จริงๆอะเข้าไปคุยกับเขาก่อนว่าประเด็นปัญหาของทางแลบอะมีอะไรที่เป็น pain point ที่ มีคนเข้าไปดำเนินการแล้วเสียเวลาอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเอ่อเราอะมีเครื่องเครื่องเราอาจจะไม่ได้ให้เขาไปเล่นในเครื่องที่เราทำงานอยู่ปกติแต่เราอาจจะมีโมดูลเก่าที่แบบสภาพมัน
อืม อืม
อาจจะไม่ค่อยพร้อม
อืม
ก็คือเอาให้ให้น้องเนี่ยเขาลองไปทำฟังก์ชันที่เขามีความรู้อะ
อืม อืม
แต่ว่าบางฟังก์ชันพวกระบบ automation อะ
อืม
อาจจะต้องมีพัฒนาเพิ่มเติม
อืม
อาจจะไม่ได้เสร็จสรรพทีแต่ซะทีเดียว ส่วนการล้างอุปกรณ์เครื่องแก้วที่อาจารย์แนะนำอะก็คือเรามีหลายกลุ่มมากเนื่องจาก ไอ อาร์ พี ซี มีธุรกิจหลากหลาย สิ่งความความยากของเราก็คือพวกขวด
อืม
ที่ใส่ตัวอย่างพวกน้ำมันแว็กอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้าง เอ่อซับซ้อนอะไรเงี้ยก็เลยให้ลองเอาพวกเนี้ยไปไปช่วยครับผม
ครับ โอเคครับในฐานะนักวิทย์เนาะขี้เกียจล้าง
ครับ
test tube เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะดี <laughs> โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับทีมน้องๆมากนะครับ